เทศกาลคเนศชยันตี วันประสูติแห่งองค์พระพิฆเนศตรงกับวันขึ้นสี่ค่ำเดือนมาฆะ ในปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ วันแห่งการอุทิศตน แด่องค์พระพิฆเนศด้วยการทำบูชาระลึกถึงพระองค์ ถวายของบูชาที่เราได้ตระเตรียมไว้ด้วยความสะดวกพร้อม และด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ด้วยความรักและศรัทธา แห่งองค์พระพิฆเนศและในวาระโอกาสเทศกาลคเนศชยันตี วันแห่งมงคลยิ่งนี้ ที่พิฆเนศวรเทวาลัย จะมีพิธีบูชาพระพิฆเนศให้ผู้ศรัทธาได้ทำการบูชาพระองค์ ตามหลักของนิกายคณปตยะ เป็นการแสดงถึงความรักและเคารพพระองค์ ในพิธีกเนศปูจา ถวายแด่องค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี ปางที่ร่ำรวยที่สุดในโลก เพื่อความสมบูรณ์สำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต ถวายการบูชาพระองค์ตามขั้นตอน รับติลักษณ์ผงศักดิ์สิทธิ์จากอัสตวินายักษ์ทั้ง แปด จากเมืองปูเน่ประเทศอินเดียทำพิธีชำระล้างอาชามนม สงสนานด้วยน้ำปัญจอมฤตในพิธีอภิเษกกรรม ถวายของบูชา เครื่องบูชาแด่องค์พระพิฆเนศถวายดอกไม้สด ถวายหญ้าแพรก และถวายเทียนเพื่อแสงสว่าง ถวายในเวทยำอาหารแด่องค์พระพิฆเนศขนมลาดูช็อกโกงาที่เหมาะสำหรับการถวายพระองค์ ในวันคเนศยันตีนี้ และขนมบุนดี้ช็อกโกงาบาฟี่ ถวายอารตีแด่องค์พระพิฆเนศซึ่งจะมีกูรูจี โดยมาสเตอร์เบสอาจารย์เบสทินกรเจรจาปรีดี จะนำทำพิธีและอธิบายทีละขั้นตอน นำถวายและสวดมันตราจากพระเวททำบูชาไปพร้อมๆกัน ด้วยความสุขและความสบายใจ สามารถเข้ามาทำพิธีกเนศปูจาได้ด้วยตนเอง ในวันกเนศยันตี เสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่ม ไม่ต้องจองคิว เข้ามาทำพิธีได้ตลอดทั้งวัน และจะมีพิธีมหามังคลาอารตี พิธีใหญ่ในเวลาสองทุ่มครึ่งผู้ศรัทธาสามารถมาร่วมพิธีได้ ด้วยความศรัทธาแห่งองค์พระพิฆเนศร่วมทำบูชา ร่วมสวดมนต์ ร่วมถวายอารตี ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ด้วยความรักและความศรัทธาต่อพระองค์ ฉลองในวันคล้ายวันประสูติเทศกาลคเนศยันตี เสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ ที่พิฆเนศวรเทวาลัย จังหวัดเชียงใหม่ กันเมดิบัปปาโมเรีย